สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็เช้านี้พบกับช่องคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็ตอนนี้มาออกมาตกปลากดนะครับ หน้าท่อแถวๆ บ้านนะครับ ก็เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ คิดว่าน้ำจะเยอะนะครับ แต่ดูแล้วน้ำยังน้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ออกมาตั้งแต่ตี 4 ครึ่งนะครับ ก็มานั่งสักพักแล้วนะครับ ก็มานั่งหน้าท่อเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นท่อส่งน้ำคลองชลประทานอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็น้ำยังไม่เยอะนะครับ น้ำยังน้อยอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะต้นทางน่าจะปิดประตูน้ำไว้นะครับ เพื่อให้ชาวบ้านทำนากันนะครับ ก็นั่งสักพักแล้วนะครับ ชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่ตอดไม่กินเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเลาะขึ้นไปดูด้านบนโน้นนะครับ ไปดูที่ใหม่ดูบ้างนะครับ ลองไปเปลี่ยนหมายดูนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มารอติดตามรับชมกันนะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ ตอนเช้านะครับ ยังเย็นสบายอยู่นะครับ น้ำยังไม่เยอะนะครับ แต่ก็น้ำแดงแล้วนะครับ แต่ปลาไม่กินนะครับ สงสัยฝนยังไม่ชุกนะครับ ถ้ารอฝนชุกๆ เนี่ยน่าจะมีตัวอยู่นะครับ ครับ จะขึ้นไปด้านบนนู้นดูนะครับ นี่ก็ผ่านวัดขนอนนะครับ สวยงามนะครับ ยิ่งขึ้นมาด้านบนน้ำยิ่งแห้งนะครับ เราไปดูประตูน้ำด้านบนกันนะครับ ว่าจะแห้งหรือเปล่านะครับ ยิ่งมาด้านบนนี้น้ำแห้งเยอะนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ประตูน้ำด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองตกด้านล่างนี้ดูนะครับ อ๋อ ถึงว่าน้ำมันแห้งนะครับ เพราะเขาก่อสร้างตรงนี้อยู่นะครับ หน้าประตูน้ำนะครับ ตรงนี้เขาก่อสร้างอยู่นะครับ น่าจะเลยต้องปิดน้ำนะครับ โอ้หมายสวยครับเนี่ย ก็น่าจะมีตัวนะครับเนี่ย ผมไม่ได้เหยื่อปลอมมาตีกระสูบ โอ้พลาดแล้ว นะครับ เดี๋ยวลองลงเบ็ดดูก่อนนะครับ ด้านบนนี่เงียบนะครับ น้ำสวยนะครับ แต่ว่าเงียบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตรงท้ายดูก่อน ดูตรงท้ายก่อนมีไหมโอ้แสดงฝนตกเยอะแน่เลย เดี๋ยวมาลองท้ายน้ำนี่ดู ดูสิจะได้ไหม มาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าน้ำมันแห้งด้านบนเขาก่อสร้างอยู่นะครับ ตัวนะครับ เอาละครับ เสียเที่ยวที่ลองขึ้นมานะครับ มาแล้วครับ กดครับ ถ่ายไม่ทันครับ ถ่ายไม่ทันครับ โอ้ แม่เจ้า ถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้ครับ โอ้โห มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ครับ ก็นั่งสักพักแล้วรู้สึกจะเงียบๆ นะครับ เพราะว่าทางโน้นเขาลงข่ายกันนะครับ มีข่ายลงสองฝั่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสตอนเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาลองอีกรอบนะครับ ก็เลาะหาดูหมายเล่นๆ นะครับ ก็รอน้ำแดงมานะครับ น่าจะมันอยู่นะครับ หมายนี้นะครับ ก็เป็นคลองเดียวกันกับที่บ้านนะครับ เป็นสายน้ำเดียวกันนะครับ ครับ ก็คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็คงต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็จะ 7 โมง 45 แล้วนะครับ เดี๋ยวได้ปลากดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแกงกับหน่อไม้ดองนะครับ ได้กับข้าวเช้าแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับ อันนี้กดคังนะครับ หรือกดแก้วนะครับ แล้วก็กดเหลืองนะครับ กดเหลืองสองตัวนะครับ อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย <laughs> ตัวเดียวก็พอกินเลยนะครับ แกงใส่หน่อไม้ดองนะครับ เช้านี้ได้แล้วครับ ที่เหลือก็สังขวาสนะครับ สองสามตัวนะครับ นะครับ พอกินแล้วครับ เช้านี้นะครับ ก็จะ 8 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปแกงใส่หน่อไม้ดองดีกว่านะครับ ได้แล้วครับ กับข้าวเช้านะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ นั่งอยู่ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ